สวัสดีค่ะลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคน สวัสดีค่ะคุณครู วันนี้ครูจะมาสอนประวัติศาสตร์โคราชบ้านเอ๋งคำขวัญอำเภอคงของเรา เมืองคนซื่อ ลือศิลปิน ถิ่นหลวงปู่ ดูปรางเก่า ข้าวไหมแตง แหล่งหัตถกรรม งามล้ำชวนชม อ่ะนักเรียนทราบหรือเปล่าลูกว่า ในคำขวัญอำเภอคงที่ครูกล่าวเมื่อกี้ในคำว่าลือศิลปิน ศิลปินในคำขวัญอำเภอคงหมายถึงใครหรือท่านใดทราบไหมลูก ไม่ทราบ ไม่ทราบใช่ไหมลูกอ่าบุคคลท่านนี้ไงนะคะ คุณพ่อ ใหญ่วิเศษพลรัง ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงเพลงพื้นบ้านเพลงโคราชประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อ่า ท่านเป็นคนอำเภอคง คนอำเภอของเรานะคะ เป็นศิลปินแห่งชาติ เป็นที่ภาคภูมิใจในจังหวัดนครราชสีมาของเราและอำเภอคงของเรา นักเรียนคนไหนอยากหัดร้องเพลงโคราชบ้างไหมคะ
กุดชอบน้องเนอกุดรักมันแม่แม่นกุดหักมาดอกนางงามเมือ กุดราน ตั้งแต่ทางรถไฟ เข้ามาผ่านได้ตั้งสถานีกุดรังและตลาดกุดรัง ได้ยินคำใหญ่คนเฒ่าอย่าถือเอาไปเป็นโทษจะมีผลหรือมีประโยชน์ก็ฟังกระทู้ให้เป็นทางเหมือนลายอย่างปิดน้ำเลยน้ำทด เป็นหน้าเธอตั้งเป็นตลาดกุดรังคนก็หลังเข้ามาหลายเสียนิดหน่อยขาดเจ้านายตามมาอยู่มาดูมาแล อำเภอบัว ไม่เฉยนิ่งให้ตั้งเป็นจริง คงแน่แต่ชื่อนั้นอาศัยนามตำบลเมืองคง
ก็ให้ username ให้คำขวัญของพ่อใหญ่ว่า ใหญ่เพลงงาม คือเพลงของพ่อใหญ่แต่ละคนนี่ มันจะต่างจากเขา ความหมายลึกซึ้ง จนสม ได้เป็นศิลปินแห่งชาตินั่นแหละ ความหมายของเพลงของแก ยกตัวอย่างว่า เขาว่าแกเฒ่าแกแก่ยังไง แกก็ จะเปรียบ ตัวของแกคล้ายๆกับรถโตโยต้าสมัยแต่ก่อน
สมัยที่แกดังแกดังมากแกดังจนต้องต้องหนีเขาเพราะไม่ไม่นั้นมันไม่มีไม่มีวันหยุดอ่ะ
ค่ะ
คิดดูว่าสามทุ่มสว่างสามทุ่มสว่าง
ดีใจ ดีใจไม่มีคิดว่าจะจะได้เป็นถือว่าเป็นเกียรติแก่วงตระกูลว่าแล้วก็ถือว่าเป็นคนแรกของสาขาเพลงโคราชเลยที่ได้เป็นศิลปินแห่งชาติ
ว่าคำขวัญอำเภอคง เป็นเมืองคนซื่อหรือศิลปินทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์ช่วยเสริมส่งอยู่ในจังหวัดราชสีมาไม่น้อยนาอำเภอเขา
ไม่ต้อง
โอ
เอง
ม เ
หาไทโอกิน
ว่าพานึก และเนื้อพาคิดมายามใดพาคิด และนาครูเอ้ยน้อพาเขียนนะ จะอัตถาหรือพาสถูปลูกขอจุดถูป จุดเทียนไหวบรรดายาปู่ทั้งคุณครูผู้มีพระคุณ อย่ากึกกองสาเกินจนซาเดินซาเก่าให้ลูกเก่งยังคู่เก่ารักษาเกียรติในวงศกุล เกียรติวงศกุลจะทำมาหากินมันก็ต้องสาคิดนา สากากะสา